นายทิติพัฒน์ อุตรทิยางผู้วายชน กราบนมัสการ พระมหาบัณฑิต บัณฑิโต เจ้าคณะตำบลในเมือง ธรรมยุต และคณะสงฆ์ทุกรูป เรียนท่านประธาน นายสังวาลริมเขาใหญ่ รองนายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน นางสาวนุชนาถ สุริยวงศ์ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองคาย ได้รับมอบหมายจากเจ้าภาพ ให้มานำเรียนประวัติผู้วายชนดังนี้ ประวัติผู้วายชนโดยสังเขป นายทิติพัฒน์ อุตรทิยาง เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ที่ชุมชนดอนแดงเหนือ ตำบลมีชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย เป็นบุตรของคุณพ่อบุญมีอุตรทิยาง กับคุณแม่ศรีทาอุตรทิยาง มีพี่น้องร่วมกันทั้งหมด เจ็ด คนดังนี้ หนึ่ง นายสมนึกอุตรทิยาง สอง นางสาวละอองอุตรทิยาง สาม นายสมพรอุตรทิยาง สี่ นายสุภกรอุตรทิยาง ห้า นางบังออนเพ็ญสวัสดิ์ หก นายทิติพัฒน์อุตรทิยางผู้วายชน และ เจ็ด นางจินตนาผาสถิตกุล ประวัติด้านการศึกษา นายทิติพัฒน์อุตรทิยาง สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน นครราชสีมา ประวัติครอบครัว นายทิติพัฒน์อุตรทิยาง สมรสกับ นางธนบันหม่องชัย มีบุตรร่วมกันทั้งหมด สองคนดังนี้ หนึ่ง นายสุภกิติ อุตรทิยาง สอง นายอาตยะ อุตรทิยาง อุปนิสัยและการประกอบอาชีพ นายทิติพัฒน์ อุตรทิยาง เป็นคนที่มีอัธยาศัยดี รักพี่น้อง รักเพื่อนฝูง ประกอบสัมมาอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต หาเลี้ยงชีพตนเองและครอบครัว โดยเป็นพนักงานบริษัท ทีม Consulting Engineering and Management ที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร สาเหตุการเสียชีวิต นายทิติพัฒน์อุตรทิยาง ได้ล้มป่วยลงด้วยโรคไตเสื่อม และได้ฟอกไตมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบัน ในเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีอาการเหนื่อย หอบหายใจไม่สะดวก หลานที่ทำงานในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ได้ทำเรื่องส่งตัวเข้ารักษาทันที ต่อมาแพทย์ลงความเห็นว่ามีภาวะเส้นเลือดแดงใหญ่อุดตัน จึงได้รับการผ่าตัดโดยด่วน มีอาการดีขึ้นตามลำดับ ต่อมาได้ไปฟอกไตเป็นปกติ แล้วมีอาการทรุดหนัก และจากไปอย่างสงบสุข ในเวลา หกนาฬิกาเก้านาที ของวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุ ห้าสิบห้า ปี สองเดือน สิบห้า วัน กลอนไว้อาลัย แม้เสียดายใจหายไม่อาจรั้ง ให้ชีพยังอยู่ยืนฝืนไว้ได้ ต้องจำจากลับลาด้วยอาลัย ขอน้องไปสู่ภพสงบเย็น ขอน้องหลับนิรันดร์จากวันนี้ ให้หมดทุกข์สุขทวีกว่าที่เห็น หมดอาลัยห่วงหากว่าที่เป็น ว่างและเว้นโศกสันนิรันดร อาลัยยิ่งจากพี่น้องและญาติทุกๆคน อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดี ซึ่งนายทิติพัฒน์อุตรทิยางได้ล่วงเกินท่านทั้งหลาย เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมนั้นแก่นายทิติพัฒน์อุตรทิยางด้วยเทอญ กุศลกรรมใดที่เป็นคุณงามความดี ซึ่งนายทิติพัฒน์อุตรทิยางได้ทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ขอได้โปรดมาเป็นพลังอำนวยผลดลบันดาล ส่งดวงวิญญาณนายทิติพัฒน์อุตรทิยางไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเทอญ เพื่อเป็นการไว้อาลัยและส่งดวงวิญญาณของผู้วายชน ขอเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้ยืนไว้อาลัยเป็นเวลาหนึ่งนาทีโดยประมาณค่ะ